การให้บทวิเคราะห์ การให้คำแนะนำที่ถูกต้องรวดเร็วและทันสถานการณ์ เป็นหัวใจสำคัญของ InnovestX ในการให้คำแนะนำกับลูกค้า นวัตกรรมที่ได้รับรางวัล Best Innovative Company Awards คือแพลตฟอร์ม InnovestX ค่ะ โดยแพลตฟอร์มของ InnovestX เป็นซูเปอร์แอปรายแรกของไทย ที่นำการลงทุนในทุกสินทรัพย์มารวมไว้ในแอปแอปเดียว ลูกค้าสามารถที่จะลงทุน แล้วก็บริหารพอร์ตการลงทุน และกระจายความเสี่ยงการลงทุนไปยังสินทรัพย์อื่น ๆ ได้ในแอปแอปเดียว ให้นักลงทุนง่ายต่อการเข้าถึงการลงทุน จุดเด่นของนวัตกรรมเรามี 2 นวัตกรรมที่จะยกขึ้นมานะคะ นวัตกรรมแรกคือเรื่องของ Earning Brief Power by AI ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เราจะเห็นว่านักลงทุนสนใจในการลงทุนตลาดต่างประเทศมากขึ้นนะคะเนื่องจากให้ผลตอบแทนที่ดี การเข้าถึงข้อมูลการลงทุนยังเป็นเรื่องที่ยากสำหรับนักลงทุนบางกลุ่มนะคะไม่สามารถเข้าถึงได้ทำให้ขาดความมั่นใจในการตัดสินใจในการลงทุน หรือบางคนสามารถเข้าถึงข้อมูลการลงทุนได้ แต่ข้อมูลต่างๆมีเยอะมาก มีปริมาณที่มาก แล้วก็ซับซ้อน ซึ่งต้องใช้เวลาในการวิเคราะห์ ดังนั้นก็อาจจะไม่ทันท่วงทีไม่ทันสถานการณ์ หรือบางคนอาจจะต้องการมุมมองของนักวิเคราะห์นะคะในการวิเคราะห์ถึงพื้นฐานของหุ้นต่างประเทศที่สนใจ จาก pain point ตรงนี้เราจึงนำมาพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการของเรา InnovestX จึงร่วมมือกับ Microsoft ในการเป็นผู้ให้บริการรายแรกของไทย ที่พัฒนาระบบวิเคราะห์ที่ขับเคลื่อนด้วย AI เพื่อสรุปข้อมูลผลประกอบการของบริษัท โดยอัตโนมัติ ด้วยจำนวนข้อมูลที่มหาศาลเนี่ยค่ะสามารถที่สรุปข้อมูลได้ภายในเวลารวดเร็วนะคะแล้วก็ในมุมมองของนักวิเคราะห์เอง ก็สามารถที่จะเข้าไปเพิ่มมุมมองได้ แล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล ทำให้เกิดเป็นบทวิเคราะห์ผลการดำเนินงานฉบับย่อ Earning Brief ซึ่งนักลงทุนสามารถนำไปใช้ตัดสินใจในการลงทุนได้อย่างทันท่วงที ทันสถานการณ์ นวัตกรรมที่ 2 AI Power Digital RM เนื่องจาก InnovestX เล็งเห็นถึง pain point ของลูกค้ารายย่อย ซึ่งมีถึง 90% จากลูกค้ามากกว่า 1 ล้านรายของเรา ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะหาข้อมูลการลงทุนทางด้านออนไลน์ แล้วก็ข้อมูลที่มีเนี่ยจำนวนมากและซับซ้อน ซึ่งลูกค้าอาจจะต้องการคำแนะนำเพิ่มจากเรา ทุกวันจะมีลูกค้าที่โทรเข้ามาที่ call center หรือแพลตฟอร์มออนไลน์ของเรา เพื่อขอคำแนะนำขอข้อมูล ซึ่งผู้แนะนำการลงทุนของเราเนี่ยค่ะก็อาจจะไม่ได้มีความชำนาญเชี่ยวชาญในทุกๆผลิตภัณฑ์ เพราะว่าอย่างที่เรียนไปว่าหลักทรัพย์ InnovestX มีผลิตภัณฑ์ครอบคลุมทุก Product ดังนั้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมี co-pilot เข้ามาช่วย ซึ่งก็คือ AI เนี่ยจะเข้าไปรวบรวมข้อมูลจากห้องสมุดบทวิเคราะห์ ซึ่งนักวิเคราะห์ของเราเนี่ยจัดทำไว้ แล้วก็จะรวบรวมแล้วก็สรุปข้อมูลการลงทุนบทวิเคราะห์ออกมาให้นะเป็นผู้ช่วยของผู้แนะนำการลงทุน ผู้แนะนำการลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบข้อมูลแหล่งที่มานะคะของบทวิเคราะห์อันนี้ แล้วก็คำแนะนำสามารถที่จะให้คำแนะนำกับลูกค้าได้อย่างรวดเร็วและถูกต้องและก็ทันสถานการณ์ ซึ่งประสิทธิภาพของการทำงานเนี่ยของผู้แนะนำการลงทุนเนี่ยมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นถึง 10 เท่านะด้วยความรวดเร็ว การให้บทวิเคราะห์การให้คำแนะนำที่ถูกต้องรวดเร็วและทันสถานการณ์ เป็นหัวใจสำคัญของ InnovestX ในการให้คำแนะนำกับลูกค้า